ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ ต้องมีภาพ
เลอะทำยังไงนะเมื่อกี้เนี้ยคุณปู่ยังไม่เห็น
Daily Art Show
โอ้โห อ๋อ Daily Art Show มีเรื่องของการเขียนด้วย
ใช่ถ้ายืนยิ่งกว่านี้อีกครับ
อ๋อเหรอ
จะสายเอว
โอ้โห
เอ้าไม่ได้ เราไหนๆเราต้องทุ่มทุนสร้าง
อาจารย์
แล้วถามจริงๆว่าทั้งสองคนเนี่ยเขียนเป็นไหมเนี่ยทางด้านเขียนเนี่ยจิตรกรรมเป็นไหม้
ได
นี่เขากำลังมีโปรแกรมว่าจะแสดงเดี่ยวครั้งที่สอง
เลอ
อืม
อ๋อแล้วส่วนเราอ่ะ
ของผมเพิ่งจบแสดงเดี่ยวเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
กำลังเขียนโบสถ์ค่ะที่
กำลังจะไปเขียนบทที่สิงคโปร์
เขียนโบสถ์ที่สิงคโปร์
และจงใจหรือเปล่าที่อาร์ตโชว์เนี่ยมาถ่ายคนที่ทำอาร์ตเรียนอาร์ตมาเนี่ย
เป็นความตั้งใจเลยค่ะตกลงว่าเราโดนสัมภาษณ์ใช่ไหม
ตั้งใจเลย
ไม่อย่าเพิ่งสอนสัมภาษณ์ปู่ยังค่ะ
โอเคโอเค
คุณปู่อ่ะคุณปู่เป็นอาจารย์
ครับ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นคุณปู่เรียนด้วยเรียนทางด้านถ่ายภาพด้วย
เรียนกับท่านศาสตราจารย์ภูลเกตจำรัส
ว้าว
ศิลปิน
ซึ่งเป็น ศิลปินแห่งชาติบรมครู
ค่ะ
ใช่
ที่ผมเคารพมากถึงแม้ว่าท่านจะได้สิ้นชีวิตไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรียนจากอาจารย์แสวงประพันธ์
โอ้โห
ซึ่งถือว่าเป็นบรมครูอีกท่านหนึ่งอาจารย์แสวงเนี่ยส่งผมไปประกวด
ค่ะ
ตอนที่เรียนอยู่ที่พ่อช่างเนี่ย
ค่ะ
บอกคุณอาทรฝีมือคุณใช้ได้ลองประกวดดูไหมบอกอาจารย์ครับผมไม่กล้า
ครับ
อืม
ท่านบอกไม่ได้
อืม
ฝีมือคุณนี้ใช้ได้แล้วส่งไปประกวดเป็นรูปสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
อืม
ครับ
พระองค์ท่านเสด็จไปเปิดนิทรรศการที่โรงเรียนสายปัญญา
ค่ะ
เป็นภาพที่ครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีแสงสวยมากที่ทางช่างภาพส่วนพระองค์นี้ถ่ายไว้ผมก็ถ่ายภาพนั้นไว้ทันทีเลย
ค่ะ
และส่งภาพนั้นไปประกวด
ค่ะ
ปรากฏว่าไปส่งไปที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ครับ
ไม่นึกเลยว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง
อื
ได้รางวัลที่หนึ่งได้รับถ้วยของศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์
ม ค่ะ
ซึ่งเป็นอธิการบดี
ค่ะ
อันนั้นนะครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจในเรื่องของ การถ่ายภาพ
อืม
จิตรกรรมก็แล้วถ่ายภาพก็แล้วและมีอีกนิดนึงอยากจะบอกเลยนะประติมากรรมเนี่ยผมแอบไปเรียน
ค่ะ อืม นี่
กับอาจารย์สถานที่อยู่ที่พ่อช่าง
โอ้
ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมแต่ท่านสอนวิชาการเกี่ยวกับการขึ้นรูปนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยโลหะด้วย
ค่ะ
ซึ่งทำอะไรต่างๆผมก็ไปเรียนกับท่านได้
อ๋อ
ค่ะ
วิชาท่านมาครับ
ค่ะ
ผมก็ไปตัดต้นสนหลังโรงเรียนเลยคุณปู่แล้วเอามาทำเป็นที่สำหรับที่จะเคลียร์
ครับ
ค่ะ
บุหรี่
ค่ะ
แล้วก็ตอกเหมือนกับเราตอกลูกกอล์ฟเนี่ย
อ่าฮะ
ลงไปด้วยเงินเนี่ยลงไป
โอ้โห
และส่งไปประกวดที่บรัสเซลส์
ค่ะ
ครับ
ได้รางวัลที่หนึ่ง ได้รางวัลที่หนึ่งที่บรัสเซลส์ขณะนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์เด็ก
อืม
เออ
แต่น่าเสียใจ
ครับเกิดอะไรขึ้น
เขาเขียนชื่อไว้ว่า เด็กหญิงอาทรจุลโลบล <laughs> ก็ใช่ว่าเด็กหญิงอาทรจุลโลบลทุกคนไปก็บอกเฮ้ยนายเปลี่ยนเพศแล้วเหรอ ผมก็บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนเพศแต่มันผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้
อ่าฮะ
จากเด็กชายอาทรเป็นเด็กหญิงอาทรก็เลยต้องเลยตามเลย
ค่ะ ค่ะ
นะไม่เป็นไรชื่อผมยังอยู่จุลโลบล
ค่ะแล้วผลงานในช่วงแรกๆของคุณปู่อะคะทางด้านศิลปะคุณปู่ทำอะไรบ้าง
การทางด้านศิลปะก็มีการแสดงทุกครั้งที่มีอาจารย์ให้แสดงนะ
อือฮึ
จนสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นการจิตรกรรมประติมากรรมการถ่ายภาพ
อือฮึ ค่ะ
ก็เริ่มมีแววนะมีแววที่เราชอบแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็พอถึงตอนนั้นหน้าอะไรรู้ไหมสพส
อืม
ครับ
ผมถ่ายรูปด้วยกล้อง Voigtlander คุณทวดเป็นคนซื้อให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ Voigtlander สมัยก่อนนะลูกนะ
ครับ
มันมีแค่8รูป
อืม
อืม
กล้องนี่มี8รูป
ครับ
นะ6x8
ครับ
ค่ะ
ถ่ายทีทั้งฟิล์มทั้งหมดเนี่ย8รูปแล้วถ่ายแบบอินฟราเรดอินฟราเรดคือใส่ฟิลเตอร์สีแดงโอ้โหเมฆมันออกมาเป็นเมฆเมื่อก่อนไม่มีสีขาวดำหมด
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ่าย เป็นเทน้ำเทท่าต้องทำเองเลยไฮโปไอโดดีเซลอะไรต่างๆอยู่ในห้องมืดเนี่ย
ครับ
เหลืองหมดเลยมือแล้วก็ทำภาพนั้นออกมาขายก็ได้เงินตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
ก็ถือว่าทำงานอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กก็เลยมีความซึ้งใจกับเรื่องการถ่ายรูปมาตลอดชีวิต
อืม อืม
นะฮะแต่เรื่องการถ่ายภาพประกวดเนี่ย พอดีคุณปู่บอกว่าตอบสนองคน 8-9 คนที่ตัดสิน คุณปู่ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลัวว่าตัวเองจะแพ้
อืม
ครับ
ชนะมาแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ส่งเข้าประกวด
ค่ะ
อืม
ตีดไหม
คือสิ่งที่กลัวเรากลัวในสิ่งที่กลัวเพราะว่าถ้าไปแล้วปรากฏว่าทุกคนบอกเราดีแต่กรรมการ8คนบอกใช้ไม่ได้
ใช่ เขาไม่ได้ดี เออ
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่ง
ก็เป็นเหตุผลอี
เป็นเหตุผล
เหตุผล
กมุมหนึ่ง
อีกหนึ่ง
อีกมุมหนึ่ง
อืม
จึงใช้วิธีการมีการนิทรรศการหมด
ค่ะ
อืม
แล้วพอมาสอนหนังสือเชื่อไหมสอนวิชาศิลปะปรากฏว่าเราก็จับเด็กที่สนใจการถ่ายภาพมาเรียนถ่ายภาพอีกแขนงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรียนถ่ายภาพมานักเรียนตั้งแต่3คนจนกลายเป็น300คน
ค่ะ
โรงเรียนสตรีศรีอยุธยาไทยเป็นโรงเรียนเดียวที่รวยที่สุดเพราะเด็กถือกล้องทุกคน
อืม
ติดใจวิชาถ่าย
ติดใจถือวิชา
ติดใจ
ภาพ
ถ่ายภาพแล้วเราก็จัดประกวดและจัดไปเรียนทั้ง Seascape
ค่ะ
Landscape
อืม
Seascape ไปเรียนที่ชะอำ Landscape ไปเรียนที่หัวหินและไปเรียนที่บนเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เราได้เกิดความรู้สึกว่า
สนุกกันใหญ่เลย
เด็กที่เรียนกับเราเนี่ยนะลูกไปเรียนแล้วก็ต่อที่อื่นกันเรื่องวิชาถ่ายรูปกันเยอะ
ครับ
อืม
ทีเดียว
แต่นอกจากคุณปู่จะมีความสามารถถ่ายภาพคุณปู่ยังมีความสามารถในเรื่องของการเขียนด้วย
ครับ
โอ้แน่นอนคือการเขียนภาพเนี่ยเราเรียนมา3
อืม
ปีจริงนะ
ครับ
กนกลายอะไรต่างๆต้องเรียนจากอาจารย์ที่สอนอนาโตมีต้องเรียน
ครับ ครับ
ประวัติศาสตร์ศิลป์ต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องโบราณวัตถุสิ่งเหล่านี้ก็สะสมมา
ครับ
จำอาจารย์พูดได้คำหนึ่งนะ คุณต้องจำให้ดีนะว่าพระเนี่ยสมัยที่เราเรียนเนี่ยมีอยู่สองที่เรารู้ผมจำแม่น
ครับ
คือพระที่มีความงดงามเรียกว่ามาจากป่าละวะ
อืม
แต่ถ้ามาหน้าออกจะเป็นลักษณะของลพบุรีน่าจะแบบมาจากโจรละ
อืม
อืม
ผมก็ไปคิดเอ๊ะโจรละเป็นโจรหรือเปล่าทำนองนี้ <laughs> ซึ่งเขาท่านบอกไม่ใช่
ครับ
อืม
นั่นก็คือสิ่งที่จำได้ว่าปาละวะกับโจระเนี่ยเราจำได้ว่าเป็นศิลปะที่เราเรียนรู้มาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยในความสามารถในเรื่องของบทกวีอย่างคุณปู่
อืม อืม
เออ
บทกวีนี่อยากจะรู้นะว่าคุณพ่อเคยสอนว่าความดีที่ควรคงคือการตรงต่อเวลาความดีที่นำหน้าคือจรรยาสุภาพชนความดีที่เป็นหลักคือรู้จักรักษาตนคุณธรรมอันมั่นคงคือยึดมั่นกตัญญู
อืม
พ่อให้หลักเนี่ยไว้ก่อน แล้วทำให้เรามาคิดว่าพ่อให้สิ่งที่ดีเราก็เลยมาทำต่อ
ค่ะ
ผมก็เลยกลายเป็นคนที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของกลอนมาตลอด
ค่ะ
ซึ่งความจริงไม่ใช่นักกลอนนะอาจจะกลอนไม่ค่อยดีแต่ว่ากลอนแปดกลอนอะไรต่างๆโคลงสี่สุภาพอะไรต่างๆก็หัดเขียนมา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าได้สายเลือดมาจากคุณทวดนั่นแหละ
ค่ะและเส้นทางของความเป็นนักเขียนจนกระทั่งได้รับรางวัลนะคุณปู่นี่รางีวัล
นะ น่
เออใช่ใช่
นราธิปนี่แหละ
ถ้าเรื่อง
เพิ่งได้รางวัลมา
เออเนี่ย
นี้ไม่บอกไม่ได้
คุณจะนะ เออ
หลังจากคุณปู่เกษียณแล้ว คุณปู่ก็มาเข้าอยู่กับดร.ประจินนะที่บริษัทกลางปีซึ่งบริษัทกลางปีเนี่ยคุณปู่มาอยู่ตรงนั้นในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารแต่ดร.ประจินบอกว่าคุณปู่นี่พูดเก่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่ลองไปที่จะไปเที่ยวแล้วก็นำมาเขียนในหนังสือ
เล่าอ่า
ผมก็บอกผมไม่ใช่นักเขียนเขียนไม่เป็น บอกพี่ครับพี่เอาเรื่องพูดมาเขียนถ้าพี่เอาเรื่องพูดมาเขียนวันใดพี่จะต้องเขียนเก่ง
อืม
ผมก็เลยลองดูแล้วก็กลายเป็นนักเขียนในคอลัมน์ของนิตยสารกลางปีมาตลอดก็เขียนกลางปีออฟโรดแล้วก็มอเตอร์ไซค์3เล่ม
อืม อืม
การเขียนตอนนั้นต้องถือว่าดร.ประจินเป็นครู
อืม
ที่สอนให้เราเขียนเป็นเมื่อก่อนนี้เราเขียนแต่ใต้ภาพแต่ตอนนี้เก่งขึ้นนะเพราะว่าเขียนมาเป็นพันเรื่องแล้ว
ครับ
อืม
จำนวน20 ปีนี้
ครับ
จากนั้นก็มาเนี่ยบริษัทออโต้วิชั่นแอนด์ทราเวลก็ให้ลูกๆเข้ามาทำตามเจตนารมณ์ของเราก็ปรากฏว่าก็มาเขียนในหนังสือของลูกอีก
ออโตเมชัน อืม
เป็นคอลัมน์ที่แนะนำการถ่ายภาพด้วยการท่องเที่ยวด้วย
อื ม
นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่เราเกิดความรู้สึกว่าเราก็เริ่มสะสมประสบการณ์ในการเขียน
ครับ
คนก็รู้จัก
ครับ
ตอนนี้ก็มีนักข่าวแล้วก็สมาชิกบางคนเข้าไปอ่านในคอลัมน์เห็นเข้า
ครับ อืม
วันหนึ่งเขาก็ไปเสนอในที่ประชุมของสมาคมนักเขียน
นักเขียนประเทศไทย
ครับ
สมาคมนักเขียนก็มีการคล้องจองก็ถามกันใหญ่เลยบอกเอ๊ะอายุยังถึง80แล้วเหรอเนี่ยเพราะเกณฑ์เขาต้อง 80
80
ใช่แต่ยังหนุ่มเหลือเกิน
ปรากฏว่าคุณปู่ก็80ปีกับ4เดือน
อ่
ครับ
ก็ผ่านเกณฑ์เขาก็เลยให้ได้รับรางวัลนราธิปในปีนี้
า นี เป็นไง
ที่มา แต่อยากจะบอกลูกนิด
เออ
ครับ
หนึ่งสองคนนะ
ครับ
ถ้าไม่บอกทั้งสองคนแล้วก็โปรดิวเซอร์ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย คุณปู่ในรายการทีวีมาตลอดชีวิตนะ
อือหือ
ทำงานคู่กับคุณดำรงพุตานและธรรมรัตน์
ค่ะ
รายการพบท็อปบรรดาดารา 20 คำถามท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงจำได้
อืม
3 รายการวาไรตี้ที่ดังของประเทศไทยอันดับแรกของประเทศนะครับ
ครับ
ผมอยู่กันมา 3 เสือก็คือธรรมรัตน์ดำรงอาทร
ธรรมรัตน์อาทร
ครับและนี่ครับคือจุดหนึ่งของการที่ได้มาอยู่ในการทำเกี่ยวกับเรื่องของการนิทรรศการภาพครับ
นี่เลิศไหมนี่
เยอะมาก
ทำเยอะฉันพูดเทปเดียวจะไม่พอ
เยอะ หลายอย่างมาก
หลายอย่าง
หลายอย่างวันนี้นี่ภาคแรกอันนี้ภาคแรกนะ
ทำมาหากินครับครับ
แต่นี่เดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยคุณปู่เขาจะสาธิตนะคะ วาดรูปด้วยการถ่ายรูปทำเป็นปะ
เออ
อย่ารู้ว่า
ได้ยิน
ไม่มีใครรู้
ได้ยินคุณปู่ขยับให้ฟังอยากเห็นเหมือนกัน
ใช่
และอยากรู้มาว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามีวิธีการคิดการเขียนกวีที่เห็นรูปแล้วเขียนกวีได้ยังไง
อยาก
อืมอืม
อยากเห็นไหม
ใช่ใช่
อยากเห็น
ถ้าอยากเห็นต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับครับ